ยังมีกำลังขนาดนั้นไหมคะแบบว่าให้เขาพิมพ์
ยังเลยค่ะยังเลยค่ะค่ะ
ยังใช่ไหมคะ อืม
แต่ถ้าถ้าเราทำผ้าเองอะเราสั่งเขาได้แต่
อืม
ใช่
ว่าต้นทุนมันจะสูงเดี๋ยวนี้ผ้าบาติกืก็ขึ้น
อ ม
เพราะว่าผ้านี้มันเป็นผ้า
ด้วย เพราะสีมัน
สำเร็จ
ผ้าม้วน
อืม
ใช่ไหมครับ
ไม่มันเป็นผืนมาอย่างนี้เลยค่ะมันเป็นเป็นชิ้น
อ๋อ
เป็นผ้านิ่ม
ชิ้นผ้ามาอย่างนี้
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเป็นเหมือนผ้าจากโรงงาน
อืม
ใช่ใช่ค่ะไอ้ส่วนใหญ่จะใช้ผ้าพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่
เราจะมาเพิ่มมูลค่า
อันนี้มันมันจะมีลายของมันค่ะ
อืม
อืม
ถ้าเพิ่มมูลค่าก็เนาะน่าจะเป็นในเรื่อง packing
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็การทำให้มันเป็นเอกลักษณ์
อืมใช่
ต้องใส่ความเป็นตัวของบ้านล่าหมาดเข้าไป
อืม
สีที่ไอ้ปากกาที่น้องว่ามันมันมันจะเขียนได้ไหมอ่ะ
มันจะตรง
เขียนผ้าเป็นปากกาเขียนผ้า
ได้ค่ะมีปากกาเขียนผ้า
ปากกาเขียนปากกาเขียนได้เลย
ปากกาเขียนผ้าเลยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
หรือไม่ก็ใช้สีอะคริลิกอะค่ะเหมือนที่เชียงใหม่ที่เขาเขียนร่มอะค่ะ
อ่า
โอ
ที่ใช้พู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขียน
อืม
ง่าย
หรือถ้าไม่ถัดก็ต้องเหมือนปักปักชื่อ
ก็ เนี่ย ถ้าถ้าเราเออถ้าเราเย็บเสร็จอย่างนี้ทำเสร็จอย่างนี้เราก็เขียน
ๆได้
เขียนอย่างนี้ได้
ค่ะ
มีเอ่อที่นี่ปักรับปักชื่อปักอะไรอย่างงี้ไหมครับ
<laughs> ปักเป็นไหมคะ
อ่าปัก
เออปักพอปักได้ไหม
เหมือนปักเลย
อ่าปักปักได้น้องก็ปักได้แต่ว่า
เออ
อืม
มันมันต้นทุนมัน
ใช่มัน
สูงดีกว่าถ้าเราเราเราเขียนอย่างนั้นเราสามารถให้ลูกหลานเราเอ่อ
ง่ายกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ให้ลูกหลานเขียนได้
ทำเสร็จแล้วเราส่งให้ลูกหลานที่อยู่โรงเรียนก็ได้เขียนช่วงนี้เออช่วงที่มันว่างๆอยู่
ใช่ใช่ช่วงว่าง
จ้ะเนี่ยเราก็เขียนว่าเป็นอย่างที่น้อง
ที่ระลึก
ๆ
เขาว่าเป็น
จากบ้านล่า
หมู่บ้าน
เอกลักษณ์ของบ้านเรา
หมาด
บ้านล่าหมาอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
อืมเขาก็จะได้คน
มีลายโลโก้ออกแบบ
ค่ะ
อ่า
โลโก้
คนที่ซื้อไปเขาก็จะได้แบบ
เนี่ยค่ะตอนนี้ก็โลโก้ของหมู่บ้านก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะต้มใบมะพร้าว
คือเป็นของหมู่บ้านใช่ไหมคะ
นี่เป็นอัตลักษณ์ที่ตั้งอยู่กลางใจหมู่บ้านเลยหน้ามัสยิด
อ๋อ
ตัวนี้ค่ะ
อืม
อ๋อเราไม่เห็น
ปลาที่เรากินขนมเมื่อกี้
อัตลักษณ์
อ่าค่ะขนมต้มใบ
ไม่ใช่ ขนมต้ม
ขนมต้มใบมะพร้าว
มะพร้าว จ้าอันนี้จะเป็นเป็นเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้าน
ตุปะ
อืม
คือคือถ้าข้ามมาละหมาดเมื่อกี้เห็นที่เขาสวมเสื้อไหมคณะกรรมการหมู่บ้านที่สีเขียวอ่ะที่
อ่าฮะใช่
ค่ะ
ปักอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นต้มใบมะพร้าว
อ๋อ
คือเราจะเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านเรา
อืม
แล้วถ้าเราเอาลายนั้นอะมาใส่
เลย
มาใส่ในนี้
ในนี้
อ่านั่นแหละ
ไม่งั้นก็เอาปลาเนี่ยแหละวางตรงนี้แล้วก็กลุ่มเพื่อนพัฒนาแปะอย่างนี้เลยเนี่ยเอาโลโก้ตัวเนี้ยแทนที่จะไว้ข้างนอกก็แปะขนาดเท่านี้ค่ากินจ้ะ
ก็ได้เพราะว่าปักเหมือนกัน อืม